ประกบซ้ายขวาเลยค่ะ โอเค น้องๆ เดี๋ยวถ้าคนไหนไหวก็ตอบ แต่ถ้าใครไม่ไหวก็ช่วยเพื่อนนะ ตอบแทนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเหยียบขามานิดนึงค่ะ ซ้อนซ้อนไหลก็ได้ลูก โอเค พร้อมนะคะ ไป ห้าสี่สามอ่ะ วัน อืม ความกระทันหันอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คือทุกคนสภาพจิตใจแย่แหละเนาะอืม วันนี้ก็คือเมื่อกี้ได้รดน้ำศพเพื่อนไปแล้ว
ค่ะ
เมื่อกี้นี้ได้พูดอะไรกับกับบีมไหมคะ
ก็ก็บอกน้องว่า ก็น้องน้องน้องไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะทั้งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะช่วยดูแลต่อเอง
อืม
แบบก็ไม่ต้องห่วงเพื่อนๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่อยากให้น้องไปแบบแบบมีห่วง
อืมอย่างตัวไมค์เองกับกับบีมค่อนข้างที่จะแบบสนิทกันเลยอะไรอย่างเงี้ยได้เห็นแบบเรา ร้องไห้ตลอดเลยเรามีอะไร
คือ คือตั้งแต่ตั้งแต่เราเล่นน้องใหม่กันมาเราก็เป็นรุ่นแรกๆที่เรา
อืม
เราอยู่ด้วยกันมาเป็นเป็นสิบปีทุกวันนี้ถึงมันมันจะไม่มีน้องใหม่แล้วแต่ว่า เราก็ยังยังยังติดต่อกันยังพยายามแบบนัดเจอกันอยู่ค่ะ
อืมอืมอืม
เราก็ยังเจอกันเรื่อยๆเมื่อเมื่อวันซืนยังได้ story เดียวกันหมดสี่คนอยู่เลยส่งคลิป ส่งคลิปที่แบบ ที่คลิปตลกที่มันแบบชอบส่งกันมาอยู่เลย
อืม
อ่าอ่ะทางหม่อมเอ็ม
อ่ะ
ครับ
พี่พี่เห็นว่าคือความสนิทสนมของแก๊งน้องใหม่เราเนี่ยมันผูกพันกันขนาดไหนหรือเพราะเห็นบอกว่าปกติเราเองก็คือจะนัดกันไปทำกิจกรรมไปนู่นไปนี่ด้วยกันตลอดอะไรเงี้ย
ครับก็ บีมนี่ถือว่าเป็นเด็กน้องใหม่ที่ อายุน้อยที่สุดในกลุ่มนะครับ แล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็ มีนิสัยร่าเริงนะครับ ตั้งใจทำงานเต็มที่เป็นที่รักของเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆทุกคน เมื่อคืนนี้เราได้ทราบข่าวก็ ตกใจครับตกใจมาก แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริง ไม่คิดว่า น้องจะไม่อยู่ ด้วย กระทันหันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทุกคนเสียใจมากไม่ต่างกันครับแล้วก็ ก็ ก็อยากจะฝากบอกน้องครับว่า ก็ ดีใจที่เราได้เจอกัน แล้วก็ดีใจที่ได้รู้จัก นะครับแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วง พี่ๆทุกคนก็ จะไม่ลืมบีมแน่นอน นะครับทุกคนจะเก็บบีมไว้ อยู่ในความทรงจำอยู่ในใจของเราทุกคนครับ
ที่ผ่านมาสุขภาพเขาเป็นคนแข็งแรงออกกำลังกายปกติ
ตั้งแต่รู้จักกัน
ครับ
เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
บีมเป็นคนแข็งแรงนะครับ บีมเป็นคนที่มีกิจกรรมชอบทำกิจกรรมเยอะนะครับชอบเล่นกีฬา นะครับชอบไปเที่ยวแบบว่าเที่ยวแบบ ทะเลหรือว่ามีกิจกรรมอะไรเงี้ยต่างๆวันนี้ ผมก็ ไม่คิดว่า วันนี้จะจะพวกเราจะได้มาเจอกันในในในสถานการณ์แบบนี้ครับ
จริงๆมีแผนจะนัดมาเจอกันหรืออะไรยังไงไหม
แสดงว่าที่ผ่านมา
จริงๆแล้ว บีมเนี่ยจะจะสนิทอยู่กับกลุ่มน้องๆที่เป็นน้องไมค์มารีน่าโมสจิมมี่เนี่ยเขาจะเจอกันประจำด้วยความที่วัยใกล้เคียงแล้วก็ด้วยความที่เป็นวัยเดียวกันก็จะเจอกันส่วนผมเนี่ยเป็นพี่บีมค่อนข้างมาก
อืม
ก็จะเจอกันในตามโอกาสต่างๆที่ได้เจอแต่ว่าทุกครั้งที่เวลาเราเจอกันบีมจะเป็นเด็กที่มี สัมมาคารวะกับผมตลอดนะครับถึงแม้ว่าเราจะเป็นเหมือนเพื่อนน่ะแต่ว่าด้วยความที่อายุมากกว่าบีมก็จะให้เกียรติแล้วก็
อืม
ทุกครั้งบีมก็ จะเป็นเด็กที่น่ารักเขาเป็นเด็กที่จิตใจบวก
อืม
ครับไม่มีไม่มีพิษมีภัยกับใครเลยทั้งสิ้น
อืม
ครับ
อย่างในกองเองมารีน่าค่ะเห็นหลายกองก็คือพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน้องเป็นคนดีแล้วก็น่ารักมากกับทุกคนในกองทั้งเพื่อนนักแสดงแล้วก็เบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ย
มาริมาริ
ตัวเรา
ทำงานกับบี
อืม
ตัวเราได้ร่วมงานกันบีมเป็นเราประทับใจอะไรในตัวบีมบ้าง
มเป็นยังไง
ไหวไหมลูกไม่ไหวไม่เป็นไรนะ อืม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 โอเค ตอนนี้
วันนี้มีใครได้คุยกับคุณแม่บ้างไหมคะ
แม่ก็จะมีทางด้านน้องไมค์ก็คุยครับ
อืม
แต่ก็ เราอยู่ในอารมณ์ที่บางทีก็พูดอะไรไม่ถูกนะครับก็ ไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกยังไง แต่ทุกคนที่มา ในวันนี้ ก็รักบีมนะครับแล้วก็สนิทกับบีมทุกคนมีความทรงจำที่ดีกับบีม
อืม
ครับ
จริงๆขอถามก่อนมันมันเขาได้พูดอะไรที่เป็นลางหรือแบบอะไรที่ไม่ดีบ้างไหมไม่เลย
ไม่ไม่มีเลยค่ะ
อืม
ไม่มีเลยค่ะเป็นเป็นครั้งแรกด้วยซ้ำที่เขาได้ออกไปเตะบอลในแบบที่เขาชอบ
อืม
ในรอบสองปีตั้งตั้งแต่มีโควิดมาอะไรเงี้ยเขาเป็นคนชอบเล่นฟุตบอลมากอะค่ะ
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าแบบเพื่อนๆที่แบบเล่นบอลกับเขาก็จะรู้ดีว่าเขาเขาทุกครั้งที่มีเขาก็จะแบบออกไปตลอด
อืมกับผลงานของน้องอะไรเงี้ยหลายอย่างก็คือแบบว่าตอนนี้คนก็พูดถึงกันว่าแบบว่าน้องกำลังไปได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราเสียดายแทนน้องไหมครับที่ว่าโอกาสบางอย่างคือที่แบบมันกำลังจะมาถึงแล้ววันนี้น้องก็ไม่ได้อยู่รับความสำเร็จตรงนั้นอะไรเงี้ย
ก็ก็เสียดายที่น้องน้องยังไม่ได้เห็นนะคะเมื่อเมื่อคืนก็ได้คุยกับพี่โมดว่าพี่โมดนี้น่าจะเป็นคนที่แบบ
อืม
ในกลุ่มได้เจอน้องบีมเป็นคนสุดท้ายเมื่อประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วพี่โมดเขาก็บอกว่า
อืม
น้องก็ มานั่งร้องไห้
อืม
ร้องไห้กับพี่มดร้องไห้ด้วยความ
ภูมิใจ
ความภูมิใจความสะใจว่าแบบเอ้ยน้องมันตั้งใจมากถ้ำหลวงที่ที่น้องเพิ่งถ่ายเสร็จไป
ใช่
น้องบอกตั้งแต่ทำงานมาน้อง คืออันนี้เป็นผลงานที่น้องเขาภูมิใจที่สุดแล้วน้องเขาคิดว่าน้องเขาทำได้ดีที่สุด คือหนูแค่เสียดายที่น้องเขาไม่ได้มาเห็นวันนั้นที่แบบ ที่ทุกๆคน ได้เห็นความสำเร็จของน้องวันที่ทุกคน
คือเขาเป็นคนที่เก่งมากอะแล้วเขาไม่เคยคิดอะไรไม่ดีกับใครเลยอะ
เขาตั้งเขาตั้งเขาเป็นคนตั้งใจทำงานมากมากจริงๆ
เออคือชีวิตเขาคือแบบ ไปทำงาน entertain เพื่อนๆแล้วกลับบ้าน
อืม
เสียดายค่ะ
ตอนนี้คือสิ่งที่น้องเหลืออยู่คือจะมีผลงานแหละที่จะได้ติดตามกัน
อืม
อยากจะให้เราเป็น เสียงแทนน้องแล้วกันเนาะกับแรงสนับสนุนหลังจากนี้และถือว่าเป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่ควรจะได้ติดตามหลังจากนี้อะไรเงี้ยลูกผลงานที่น้องถ่ายทำทิ้งไว้หรือว่าถ่ายทำเสร็จไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นตัวแทนฝากให้น้องนิดนึงค่ะ
ฝากด้วย
เอ็ม
ก็ เอ่อวันนี้บีมอาจจะไม่ได้อยู่กับพวกเรานะครับแต่ว่าบีมก็มีผลงานที่ ที่ได้ถ่ายไปแล้ว เยอะนะครับก็แต่ละเรื่องเนี่ยผมก็คิดว่าเดี๋ยวจะ เอ่อให้ทุกคนได้เห็นกันอยู่แล้วนะครับผลงานของน้อง ก็ยังไงผมก็ฝากผลงานของน้องทุกผลงานนะครับ แล้วก็ขอบคุณมาก สำหรับคนที่รักน้องนะครับที่เป็นกำลังใจให้น้องเสมอเป็นแฟนคลับน้อง นะครับ ก็ เราก็ดีใจแทนน้องขอบคุณแทนน้องด้วยนะครับแล้วก็ยังไง ฝากเป็นกำลังใจในผลงานของน้องที่จะออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันด้วย
อืม
นะครับ แล้วก็ฝาก ให้บีมอยู่ในใจของทุกคนด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะลูก
ขอบคุณครับ
ขออินเสิร์ตสั้นๆนะคะ
สนิทกันกี่ปี
สิบ
สิบ
ตั้งแต่น้องใหม่เลยเนาะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ทุกคนขอกล้องเหลืองนิดนึง กล้องเหลืองนะ หมอมเอ็มทางนี้หน่อยลูก ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอกล้องนี้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วตรงกลางนะคะ
ขอกล้องนี้หน่อยนะคะ
เสร็จแล้วตรงกลางหน่อยนะคะ